รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ ก็อยากที่จะให้เพลงนี้กับบอสนะคะ เพราะว่าวันนี้รักบอสมากจริง ๆ ค่ะ ที่ให้สาวๆทุกคนได้มาปลดปล่อยและมาสนุกกันบนเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะคะ จะบอกว่ามันเป็นคืนค่ำคืนที่พิเศษสุดๆสำหรับทุกๆ คน โดยเฉพาะกับบิงนะคะ จะบอกว่าบิงไม่เคยมาล่องเรือแบบนี้เลย แล้วก็ยิ่งแต่งตัวสวยๆขึ้นเรือแบบนี้จะบอกประทับใจมากๆเลยค่ะ
อยากร้องเพลง นี่เลยค่ะผีเสื้อราตรี รอท่อนฮุกนะคะ รอท่อนฮุก
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยๆให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะใส่กับสายฟ้ามาใส่กับสีสัน แต่งเต็มหัวใจฉันคืน เย้ ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจค่ะ แล้วก็นึกไม่ออกด้วย
ถ้าหนึ่งเพลงที่ให้เราเลือกนะคะ ที่อยากจะร้องให้บอส ถ้าจับใจบอสเลยตอนนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ในวันที่ สิบ นี้ อยากจะร้องเพลง น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน
เรามันสาวระยองนะคะ ก็ต้องร้องเพลงนี้เลยค่ะ ระยองอีสันจันอีใหญ่ตาดอยู่ไกลแล้วไม่ค่อยมี ฟังสำเนียงแล้วน่ารักดีเก่ามีมีหีเหล็กหีใหญ่
ถ้าจะร้องเพลงให้บอสเหรอ ก็เธอคือ number one number one number one เพราะบอสคือ number one ของหนูแล้วเออ
สวัสดีค่ะ เพชรจ๋าจินตนานิ่มทองมิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ เพลงที่เพชรจ๋าจะร้องนะคะก็คือโบแดงแสลงใจค่ะ เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามไหนแล้วใจหายยามนั้น
ฝ้ายณัฐมนต์กันทวงศ์มิสแกรนด์พิจิตรนะคะ วันนี้ก็อยากจะร้องเพลง เพลงรักละกันของพี่ปูอัญชลี อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวก่อนเขิน
เมื่อดวงใจไม่รัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินที่ใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
ค่ะพกานะคะ มิสแกรนด์ยะลาถ้าฝากหนึ่งบทเพลงนะคะ ขอร้องเพลงวัดปะล่า เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ร้องได้แค่นี้ <laughs> ซ้อมมาแค่นี้ค่ะส่งต่อให้พิษณุโลกนะคะ
ต้องแยกแยะระหว่างเพลงลูกทุ่งกับเพลงที่จะร้องให้บอสตอนนี้นะคะ ขอร้องเพลงนี้ละกันค่ะ เพราะว่า บรรยากาศแบบโรแมนติกแบบนี้อมมีเพลงนี้ในหัวที่อยากจะมอบให้บอสก็คือเพลง
รักฉันรักเธอ และรู้ว่าเธอรักฉัน จะมีแต่ความหวานคงอยู่ชั่วนิรันดร์เป็นน้ำผึ้งคายจันทร์ของเรา
ท่ามกลางแสงดวงจันทร์วันนี้ค่ะ
วันนี้แป้งฝุ่นขอร้องเพลง เลือกยากมากเลยอ่ะ นี่ไม่เคยช็อตไมค์ขนาดนี้ ไม่เคยช็อตไมค์ขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เอาขอแบบเข้ากับบรรยากาศวันนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ขอเป็นเพลง ล่องเรือมาหา รักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยรำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงสักคน นี่ร้องเพลงยาวที่สุดเท่าที่เคยร้องมาเลยนะ กับรายการนี้เลยกับช่องนี้เลย ซี เอ็น เอ็น ข่าวนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ จิมจารุวรรณม่อมพะเนานะคะ เอ็ม จี ที สี่สิบแปด Miss Grand ร้อยเอ็ดค่ะ เพลงที่จิมอยากร้องให้บอสวันนี้นะคะ ก็คือเพลงนิทานค่ะ โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามา โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีน ปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไรนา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  มันก็เลยต้องปีน ปีนให้สูงขึ้นไป แม้ยากเย็นเท่าไรนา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 จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หน สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน แล้วตอนสุดท้ายจะได้เพื่อสิ่งนั้นโอ้ ฉันก็จะยอม